โอ้นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ผลิตไฟฟ้า กลางเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะความพัฒนาของ ประเทศเรานะครับนะฮะแผงโซล่านี่ฮะ นอกจากจะผลิตไฟฟ้าได้แล้วนะครับ ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
หย่าแล้วสมรักคำสิงห์เซ็นใบหย่าเมีย งานนี้ช้ำซ้ำสอง งานเข้าฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สมรักคำสิงห์หลังถูกเด็กสาววัย 17 แจ้งความข้อหาอนาจารซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าตนไม่ได้ข่มขืน พร้อมตั้งทนายต่อสู้คดีแล้ว ล่าสุดทางแอดมินชุมชน ข่าวขอนแก่นได้เผยข้อมูลว่าแอดมินได้คุยกับพี่บาสสมรักคำสิงห์ยืนยันไม่มีการข่มขืน ไม่มีเพศสัมพันธ์ มีการเปลือยผ้ากอด จูบจริง แต่ขอปฏิเสธร่วมหลับนอนด้วย หลังรู้อายุเพียง 17 ปี ก่อนจะถูกถ่ายภาพเข้าแจ้งความ ส่วนตัวไม่อยากพูดอะไรเยอะ ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอใช้เกียรตินักชกเหรียญทองผู้ทำชื่อเสียงให้ประเทศ ยืนยันไม่มีการข่มขืน อาจจะเป็นการแบล็กเมลพร้อมกันนี้ สมรักคำสิงห์ได้เผยอีกว่าเซ็นใบหย่ากับภรรยาได้ 2 เดือนกว่าแล้ว งานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวช็อกซ้ำสองเลยทีเดียว นอกจากจะมีข่าวข่มขืน เด็กสาววัย 17 ปี และปฏิเสธไปแล้วนั้น ยังมาช็อกส่วนที่ 2 คือได้หย่าภรรยา 2 เดือนกว่าแล้วนั่นเอง ถ้าก่อนหน้านี้ได้เห็นในคลิปวิดีโอของสาวเบสจะเห็นว่าทั้งสมรักคำสิงห์และคุณแม่อ้อยสวนีก็ยังอยู่บ้านเดียวกันและถ่ายคลิปวิดีโอด้วยกันอยู่เสมอ แต่มั่นใจค่ะว่าถ้าแม่อ้อยตัดสินใจเลิกกับสมรักแล้ว ต้องมีเหตุผลที่ทำให้ทนไม่ได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้แม่อ้อย สาวเบสรักวนีและน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ด้วยนะคะ มั่นใจค่ะว่าแฟนคลับทุกคนจะอยู่เคียงข้างเสมอ และจะ support ตลอดไป ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ